วันนี้ก็ถือโอกาสอันดีนะครับหรั่งรอบโลกพามา ชมสวนฝรั่งใส้แดงนะครับ มาถึงสวนแล้วผมพูดเองเนี่ยอาจจะไม่ได้อรรถรสหรือว่าไม่รู้จริงนะครับ เราไปพบกับเจ้าของสวนดีกว่า นี่ก็คือพี่ธนพรนะครับ เจ้าของสวนธนพรนะครับ สวนฝรั่งใส้แดงนะครับ สวัสดีครับพี่ธนพรครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ อยากให้พี่แนะนำว่าสวนนี้มีอะไรน่าสนใจมีจุดเด่นอะไรบ้างครับ
ฝรั่งใส้แดงไต้หวัน นะคะ มีมากกว่า 30 สายพันธุ์ในสวนนี้
ครับ
อันนั้นคือฝรั่งใส้แดงไต้หวันนะ แต่ที่เรายืนนะตรงเนี้ยคือกำลังฮิตฮอตตอนนี้เลยนะคะ คือแดงอโยธยา คือลูกแดงใบแดงเนี่ยค่ะ คือลูกแดงใบแดงดอกแดงนะคะ ผลก็แดงไส้ก็แดง
ครับ
หวานกรอบ
ครับ
ตัวนี้กำลังมาดัง แล้วถ้าเป็นสีเขียว สีเขียวข้างในแดงจะเป็นต้นสีเขียวข้างในนู้นหมดเลยค่ะ ประมาณ 30 กว่าสายพันธุ์นะคะ
ครับ
จุดเด่นก็คือมีแค่นี้ คือทำไส้แดงทั้งหมดเป็นฝรั่งไต้หวันทั้งนั้นเลย อันนี้บางตัวเราสั่งล้างรากมาจริง
เราเน้นขายกิ่งพันธุ์หรือว่าเน้นขายลูกครับตรงนี้
ที่นี่จะเน้นขายกิ่งพันธุ์ค่ะ จะทำกิ่งพันธุ์ให้ได้มาตรฐานทำให้มันแบบคือดีอ่ะ คือบอกเลยดีค่ะ อันนี้คือเขาเรียกวิธีทาบกิ่ง
ครับผม
อันนี้คือเรียกวิธีทาบกิ่ง อันนี้จะค่ะไปกิ่งใหญ่ๆเลยเห็นไหมคะ อย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยฝรั่งส่วนใหญ่ที่สวนน่ะปลูกประมาณ 3-4 เดือนไว้ลูกได้เลย ฝรั่งให้ผลผลิตทั้งปี ให้ผลไวมาก
ครับ
ได้เงินไวค่ะ รับรองค่ะ ได้เงินไวนะคะ เนี่ย อย่างที่ทาบที่ขายพวกนี้จะเป็นไม้ใหญ่เขาจะเรียกไม้ใหญ่ มันจะมีไม้ทาบไม้เสียบไม้ตอน ไม้ทาบจะราคาแพงที่สุด อันนี้ลูกค้าต้องเข้าใจหลายๆคนต้องเข้าใจที่มาของไม้ด้วย
ครับ
ถ้าไม้ทาบเนี่ยมีรากแก้วใช้ต่อขี้นก ต่อขี้นกหาอาหารเก่ง มีรากแก้วยึดดินมั่นคงแข็งแรงเนี่ยเอาง่ายๆ
ครับแล้วพื้นที่หมายถึงว่าลักษณะของดินเนี่ยยังไงปลูกได้ครับ
ฝรั่งเป็นไม้ที่ปลูกได้ทั่วทุกดินทุกภาคทุกอากาศ ขึ้นอยู่กับการบำรุงดูแลการให้ปุ๋ย
ครับ
ไม่ยากค่ะ
สมมติว่าผมสนใจนะครับผมอยู่โคราชอยู่ปากช่องนี้ก็ปลูกได้ไหมครับ
โอ้ยสบายมากเลย อากาศดีมาก ดินดีมาก ที่ไม่เตี้ยน้ำเนี่ยนะฝรั่งจะอร่อย ฝรั่งจะหวานรสชาติดี
หรือ
ถ้าทำร่องเตี้ยลากไปหาน้ำเยอะก็คือร่องเตี้ยคือเตี้ยน้ำ ฝรั่งมันหวานจริงแต่มันเหมือนอมน้ำเหมือนชื่อแต่ถามว่าอร่อยไหมมันก็อร่อยอร่อยไปอีกระดับหนึ่ง
ครับ แล้วราคาล่ะครับกิ่งพันธุ์เนี่ยเราขายกันยัง
ราคากิ่งพันธุ์โดยทั่วไปเริ่มต้นที่กิ่งละ200อันนี้คือไม้ทาบนะเริ่มต้นที่200เป็นไม้ทาบก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ด้วยนะคะถ้าอย่างแดงอโยธยาตอนนี้ก็จะมี400 500 600ขนาดแล้วแต่ไซส์ ซื้อเยอะหรือจะลงกี่ไร่กี่อะไรก็มาคุยกันเพราะราคาที่พูดทั่วไปเนี่ยเป็นราคาขายปลีกหน้าสวน ถ้าซื้อเยอะเป็นร้อยหรือทำหลายไร่มาคุยกันได้เลยค่ะ
ครับผม
สอนให้ทุกอย่าง
แล้วตรงนี้พี่ที่ของพี่ธนพรเนี่ยใช้พื้นที่เท่าไหร่ครับที่ปลูกอยู่เนี่ย
ใช้พื้นที่ตรงเนี้ยนะตั้งแต่เราเดินเข้ามาหน้าบ้านจนถึงเนี้ยนะคะ 4 ไร่เศษ
ครับ อ๋อ4 ไร่เสร็จ
4ไร่เศษทำ2คนตายาย
อ๋อครับ
หลายๆคนก็จะสงสัยว่าเพราะธนพรเองก็มีเพจส่วนตัวนะคะ
ครับ
หลายๆคนก็จะถามพี่ทำยังไงสวนสะอาดด้วยบอกทำ2คน ไม่ยากค่ะฝรั่งอ่ะลงสวนอ่ะคือเช้ากับเย็น
อ๋อ แต่ว่าก็ต้องคนที่ชอบด้วยนะครับเพราะว่า
ต้องคนที่ชอบใช่เรื่องจริง
จากขนาดผมเป็นลูกชาวสวนผมเดินมาเจอแดดแบบเปรี้ยงๆงี้ก็
เอาไม่ไหวสู้ไม่ไหว
ต้องคนที่ชอบ
ใช่ ต้องคนชอบ
ต้องอึดพอสมควรนะพี่นะ
ต้องอึดพอสมควรต้องใจรักเลยค่ะ
ครับต้องใจรักเพราะว่า
แต่อย่าลืมนะคะอยู่กับธรรมชาติดีที่สุด
อืม
ธรรมชาติบำบัดได้ทุกอย่างจริงๆบำบัดเรื่องเงินเรื่องจิตเรื่องสุขภาพโอ้ดีทุกอย่างค่ะเชื่อพี่อยู่อย่างเงี้ยดีอากาศก็ดีค่ะ
อืมครับ ครับ
ใครสนใจมาเลยค่ะสวนธนพรนะคะอยู่ตำบลราษฎร์นิยมอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะคะมาจากสมมุติถ้ามาจากเวสเกตแล้วกันนะเวสเกตมาถึงตรงเนี้ยใช้เส้นสุพรรณเป็นหลักนะ
ครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ธนพรนะครับเจ้าของสวนฝรั่งใส้แดงธนพรนะครับเหมือนผมเนี่ยตอนแรกก็ ขับรถผ่านๆมาเฉียดมาเห็นเอ๊ะมัน
เชิญมาเข้ามาชมได้
ก็เหมือนธรรมดาแต่ว่าเวลาแวะเข้ามาเนี่ยไม่ธรรมดานะครับข้างในนะครับ นี่ก็คือฝรั่งจากสวนธนพรนะครับ จุดเด่นของสวนที่นี้มีประมาณ30สายพันธุ์แต่จุดเด่นของเขาก็คือ ข้างในนะครับคือที่เป็นเม็ดเนี่ยจะมีสีแดงหรือว่าสีชมพูนะครับ ผมชิมไปแล้วนะครับอร่อยกรอบ นะครับสวนธนพรนะครับก็ปลูกฝรั่งบนเนื้อที่4 ไร่ 1 งานนะครับ ก็ถือว่าเป็น สวนที่ปลูกหลายสายพันธุ์ ประมาณ30สายพันธุ์นะครับ เจ้าของสวนก็บอกว่าเน้นขายกิ่งขายพันธุ์ มากกว่าที่จะขายเป็น ลูกนะครับแต่ว่าก็มีลูกนะครับไว้ให้ คนที่มาเยี่ยมเยียนที่สวนอย่างผมที่มาตรงนี้ ได้ รับประทานนะครับ ได้ลิ้มลองของ รสชาติ นะครับแต่จริงๆแล้วก็คือ ทำสายพันธุ์ขายนี่ครับ สายพันธุ์นะครับก็ ถือว่าราคาดีนะครับ ต้นหนึ่งก็ กิ่งหนึ่งก็ประมาณ จากที่แพงที่สุดนะครับก็ประมาณ400 บาทกิ่งละ400 บาท นะครับสามารถที่จะสั่งจองได้ ทางพี่เจ้าของสวนก็ ส่งทางออนไลน์หรือว่าจะมา รับที่สวนนะครับโทรมาสั่งจองได้นะครับ นี่ครับนอกจากฝรั่งนะครับก็จะมีปลูกละมุดนะครับ นี่ครับมีละมุดแต่ละมุดนี่ก็ปลูกเหมือนปลูกประดับปลูกแซม ในร่องสวนนะครับ นี่ครับ ก็ลูกใหญ่ๆกลมๆคือละมุดนะครับ นอกจากนี้ตรงร่องสวนนะครับซึ่งเป็นร่องน้ำเอาไว้รดน้ำก็จะมี ตรงแดนก็จะมีมะม่วงนะครับเนี่ย ก็ปลูกไว้ ครับบนเนื้อที่4 ไร่ 1 งานนะครับก็นี่ครับ สุดลูกหูลูกตา ข้างๆก็จะเป็นทุ่งนาของชาวบ้านนะครับ ก็มีทั้ง ชาวนาชาวสวนนะครับโซนนี้ ตำบลราษฎร์นิยมอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็ถือว่าการเดินทางก็ไม่ยากนะครับเส้นจากบางบัวทองที่จะไป สุพรรณบุรีนะครับก็เข้ามาตรง วัดราษฎร์นิยม นะครับก็จะเป็น ร่องสวนนะครับด้านข้างๆก็จะเป็นทุ่งนานะครับก็นะครับ เป็น ทุ่งนาเป็น สวนนะครับเป็นไร่อ้อย ก็มีปลูกหลากหลาย ถือว่าเป็นการ สนับสนุนนะครับเกษตรกรหรือว่าชาวสวนนะครับ ที่ ตำบลราษฎร์นิยมอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับใครสนใจก็สามารถที่จะโทรมาหรือว่าแวะมาเยี่ยมชมได้นะครับวันนี้ผมหรั่งรอบโลกนะครับก็ ถือโอกาสพามาชมสวน ฝรั่งนะครับซึ่งวันนี้เป็นสวนฝรั่งแล้วก็อาจจะมีผลไม้อื่นอย่างละมุดอย่างมะม่วงนะครับข้างๆก็จะเป็นทุ่งนานะครับเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับซึ่งคนในกรุงเทพอาจจะ อยากมาสัมผัส เพราะว่ามาตรงนี้ก็ไม่ได้ไกลมากนะครับ